น้ำสี
ตัวใหญ่ สวัสดีครับผมสวัสดีน้าๆตกปลาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมก็ วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายแม่น้ำมูลนะครับวันนี้เรา มาเล่นหลิวกันนะครับผม ก็เวลาณตอนนี้นะครับผม บ่าย 3:45นะครับประมาณบ่าย 2ก็ตอนที่มาก็ประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับเราก็นั่งเล่นกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผม ก็เนี่ยครับมากับ น้องเฟิร์สเหมือนเดิมนะครับลูกชายผมเองนะครับก็ตอนที่เรามานะครับเราก็ได้ปลาไป 3-4 ตัวอยู่นะครับผมเป็นพวกปลากด แล้วก็ปลาอีกชนิดหนึ่งที่ผมยังไม่เคยตกได้นะครับแต่วันนี้น้องเฟิร์สตกได้นะครับผมก็คือ ปลาพรมครับลูกปลาพรมน้อยนะครับ ผมตกปลามาทำคลิปมายังไม่เคยได้นะครับผมแต่ว่าน้องเฟิร์สวันนี้ได้ปลาพรมไป1ตัวนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ เดี๋ยว เรามาชมคลิปกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ คันที่เริ่มเล่นในวันนี้ก็เป็นระยะ 3.6 นะครับ น้องเฟิร์สก็เล่น 3.6 เหมือนกันนะครับ จะตกเป็นแบบ 2 ตะขอนะครับน้องเฟิร์ส1ตะขอ ก็ตกเป็นแบบไม้ตายทั้งคู่นะครับผม ก็สำหรับเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับผม ก็นี่นะครับ Super High Grade คูณ2นะครับผม แล้วก็ เอาตัวนี้ผสมด้วยนะครับ รำซากุระ360 องศานะครับ ช่วยในการแตกตัวนะครับผม ก็ลาย stopper ที่ใช้วันนี้นะครับผมก็ เป็นลาย stopper จากอันล้วนนะครับเป็นลาย stopper เบอร์ S ลาย stopper 2ชั้นนะครับ อ๋อ อยู่ดีเลยนะครับผม ใช้2ตัวบนล่างนี่จบเลยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมคลิปกันเลยก่อนที่จะไปชมคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยก็ไปชมกันเลยครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงไป แดดโคตรร้อนเลยครับวันนี้
นี่พ่อได้2ตัวแล้วปลาอะไรเนี่ย
เฮ้ยปลาพรม
อุ้ย
เฮ้ยปลาพรม นี่ครับผม
ในที่สุดก็ตกได้
เฮ้ยเพิ่งพูดมาหยกๆเมื่อกี้ครับ นี่ครับลูกปลาพรม ปลาพรมน้อยนะครับ
พ่อเคยตกได้แล้วนี่
ในที่สุดตัวแรกก็มาครับ
ไม่มีปลาทูแล้ว
ปลาพรมมาครับปลาพรม นี่ฮะ เฮ้ย <laughs> เปิดจับจับจับอย่าให้ตกน้ำนะ
มีหนวดด้วย2หนวดเลย
ใช่ ไหนครับผม ลุยกันต่อ เผื่อจะเจอปลาไซส์ใหญ่ๆนะครับ มีปลาใหญ่ให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับหมายแม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลไม่ค่อยมีเลยมีแต่ปลาชะโด ใหญ่สุด กับปลากาย
มันมีแหละลูกแต่เรายังไม่ได้ เดี๋ยวสักวันมันก็ต้องได้แหละ
พ่อจะตกปลาที่สุดใหญ่ แรงเยอะไหม ตอนที่พ่อได้ปลายี่สกตัวใหญ่อะ
แต่ปลาชะโดแรงเยอะกว่า
ปลาที่โด อยากตกปลาชะโด พ่อเคยได้ปลาชะโดแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้ตกง่ายอย่างนั้นนะดิลูก จึ๊กจึ๊กจักจักจึ๊กจึ๊กจักจักอยู่ ตอกพวดลงไปเลยครับ โอ้ย
ปลา
ปลาสร้อย
ที่สุดก็ได้ปลา
ปลาสร้อยครับกินเบามาก
เอ้าพ่อได้3ตัวแล้วอ่ะ
ซอยจิ๊ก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 
โดนตาเหรอ
ทำไมมันไม่กินเหยื่อก็ไม่รู้ มันไม่เอาเหยื่อเข้าปากมันเลย
อุ๊ย
ลงไปเอาเลยเหรอ
เอาหาย นานสี่ตัว
ปลากระมัง
ปลากระมัง
นี่นะครับมาแล้วครับปลากระมัง ปลากระมังปลากระมังไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับปลากระมังไซส์นี้
ปลากระมังตัวแรก
เฮ้ยโอ้ย โอ้โห
<laughs> พอจับไม่ได้
พ่อดูทุ่นพ่ออยู่ เฮ้ย
เพราะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย
กระมัง วู
โอ้
มังใหญ่
โอ้ อุ้ย โอ้ โห ใสสวยเลยครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับผม โอ้โห
โอ้ท้องใหญ่เหมือนกัน
นี่ครับ ชัดลุกชัดชัดไหมภาพไปดูให้พ่อหน่อย นี่ครับ ปลากระมัง
ซ้าย
ไซส์ใหญ่เลยครับเนี่ย ฝ่ามือผมอะครับ โอ้โหหมาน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 
อยากได้
โอ้แรงดีมาก
เหมือนปลานิลไหม
โอ้ยคันใหม่หมานเว้ยหมาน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 
มากเลย
พ่อก็นึกว่าปลาอะไร นึกว่าปลานิลนึกว่าปลากาเมื่อกี้
ปลากาอะไรยังไง
ปลากาดำ เป็นปลาที่พ่อยังไม่เคยได้
ตัวใหญ่ไหม
ปลากาดำเหรอตัวใหญ่ลูกแรงดี มีตัวใหญ่ตัวเล็กนั่นแหละ บอกแล้วกินแบบนี้ปลากระมัง
เอ้า อีกแล้ว
อุ้ยลงไปเอาเลยอ่ะ
คันใหม่ของพ่อนี้มันดีจริงๆ มันมีวี่แววเลย
นั่งนี่ลูกนั่งไม่ติดเลยเหรอเห็นพ่อได้ตัวใหญ่นั่งไม่ติดเลยเหรอ ฮะ เห็นพ่อได้ตัวใหญ่นั่งไม่ติดเลยเหรอ
นั่งแล้วมันวัดยากแล้วมันลื่นด้วย
อ๋อ
แต่ใกล้พ่อ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วกระมัง
ปลากระมังมาอีกตัวครับ นี่ครับปลากระมังครับ ทำไม
เดี๋ยว
น้องก็อย่ามองทุ่นพ่อหรือมองทุ่นตัวเองดิ <laughs> มองทุ่นพ่อทำไมอ่ะ นะ
ไม่ขึ้นลง ฮะ
ปลากระมัง
กระมัง เกี่ยวหรืออะไรนะ อุ้ย
ปลากระมังโอ้ตัวนี้กินลึกครับ กินลึกเลยโอ้
วาง
ปลากระมังครับมาอีกตัวครับผม
พอได้จังเลย
โอ้โห
ใจเย็น
<laughs> เอ้ยยาเว้ยวัดเหมือนกันเว้ยวัดเหมือนกันเว้ย
กดแสลงเลย มันพ่อลงไปกินเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปลาพรมอีกมั้งไม่ใช่
เฮ้ยปากกา เฮ้ยปากกาดำ เอ้ยจริงๆด้วยปากกาดำ โอ้โห นี่ครับ เอ้ยพูดยังไม่ทันขาดปากครับวันนี้ก็ได้จนได้ครับได้ทั้งปลาพรม แล้วก็ปลากาดำนี่ครับ
ปลากาดำ
เอ้ยเอาจนได้
ไหนพ่อปลากาดำเป็นยังไงไม่เคยเห็น
ถึงแม้มันจะตัวจะเล็กก็เถอะครับ แต่มันก็คือปลากาดำ นี่ครับ นี่ไง
ไหน โอ้ดำปีเลยมีหนวดด้วย
ใช่ตัวมันเป็นสีดำมันจะมีหนวด
อุ้ยดูดิตรงนี้ เหมือนปลานิลแต่ยาวกว่าปลานิล
โอ้หมาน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 คันใหม่หมานเว้ย
เอาใกล้ๆพ่อ <laughs> ใกล้เกินไหม
บอกให้เอาใกล้ๆเนาะ เอาใกล้พอไหม เฮ้ย <laughs> ปลากระแหครับ
เฮ้ยปากกาแห
เกี่ยวคางมาอีกเอาเอ
พอได้ พอ้ได้นะก็ต้องได้
ย
กระดกเลยน่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
ปลาสร้อย ปลาสร้อยครับ
ทุนด้วย เดี๋ยวก่อน อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสร้อยอีกแล้วครับ
แรงเยอะจัง
ปลาสร้อยครับปลาสร้อย
แรงดี เหมือนปลาสร้อยเลยเมื่อกี้การลากอ่ะ เหมือนปลากะละมัง
เฮ้ย
เอาเลยอุ้ย
กาดำ เอ้ยปากกาดำ
อู้ อู้ดำปีเลยอ่ะ
มาแล้วครับปากกาดำอีกตัวหนึ่ง
ว้าว ดำปีเลย
นี่ปากกาดำของแท้ สีดำปีเลยครับ
ลงเลย ปลากระมัง
ปลาสร้อย
อ้าวใช่เหรอ
สร้อยนกเขา
เบลอเลยอย่างกับปลากระมัง
สร้อยนกเขาใสสวยเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม เออเออ เออ
เบลอเลยตัวผู้แล้วไง ทำไมมันร้องเหมือนนกจัง
นี่ครับสร้อยนกเขา
ทำไมตัวใหญ่จัง ว่าวัดตอนไหน
ว่าตอนปลากินนั่นแหละ เอ้า ปลาอะไร ปลาอะไรอ่ะ สร้อยนกเขา
ไม่ใช่
ปลาสร้อย ปลาสร้อยครับ
ตัวแล้วพ่อโดดน้ำเลย
เอาจนได้
พ่อโดดน้ำ โอ้โหวัดแสดงเลยปลากระแห
ปลากระแหปิวเลย ปลากระแหนี่เองจอมป่วน
โอ้ โหเลย
ปลาสร้อยลูก ปันกันแล้ว ปันกันอีรุ่งตุ้งนาง ปลาสร้อยครับปลาสร้อยฝนจะมาครับท่านผู้ชม
อะไร
มาเร็ว
ปลากระมัง
ปลากระมัง เปิดปลากินหรือเปล่าลูก
ไหน ไม่กิน
เอ๊ะทุ่นมันถอนแล้วล่ะนะ
ปกติน่าจะเท่านี้อ่ะ ไม่ค่อยโดนไปอ่ะปกติเท่านี้แหละ
ลมมันพัดลมมันแรง โอ้ยลมมาแล้วครับท่านผู้ชม เบิร์ดเก็บคันน้องเลยลูก
แล้วนะ
โอ้ยปลากระแหครับ โอ้ยปลาก็เสือกมากิน ฝนก็มา
เบ็ดก็ไม่ได้
หดเลยลูกหด หดเร็วๆเดี๋ยวฟ้ามา โอ้ ยิ่งรีบยิ่งช้า เปิดไปเก็บคันเบ็ดใหญ่เลยลูก เก็บมาเลยคันเบ็ดใหญ่ เฮ้ยปลาอะไร โอ้ยปลากระมัง เบาๆสิลูกโอ้โหอะไรเงี้ย วัดจนปิวเลยอ่ะ
เข้าตาไหม
ครับปลากระมัง มาอีกตัว
เย้ได้4 ตัวแล้ว
เอา อะไรโอ้โหกระมัง มังอีกแล้วกระมังอีกแล้ว
แล้ว
ครับปลากระมังมาอีกตัว ฝีมือน้องเฟิร์สครับ โอ้ย
เห็นแบบต้นหมาจัง
เอ้า ปลาสร้อยปลาสร้อย
ไปมาไปมาไปมา
เอ้า แหละ
ปลาสร้อย
รู้จังหวะยัง
ยัง
อ้าว ปลาสร้อยอีกตัวครับ
ทำไม
เอ้า ปลากระมังโหปลากระมังมาอีกตัวครับตอนนี้
แรงเยอะ
วัดมารัวๆครับผมเฟิร์ส
เอาไปทำอะไรกินนะ
มาอีกตัวครับปลากระมัง
เรากำลังทำอะไรกินได้
เริ่มจับจังหวะได้บ้างแล้วนะครับ
ไม่ต้องบอก
ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมผลงานวันนี้กันว่าจะได้มากน้อยเพียงใดนะครับไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้กันนะครับ
เป็นเดียว ตัวใหญ่สุดก็ปลากระมัง
ก็วันนี้ก็ได้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับผมปลารวมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีปลากระมังใหญ่หนึ่งตัวนอกนั้นก็จะเป็น ปลาสร้อยแล้วก็ปลาพรมนะครับ
ปลาสร้อย
ปลาพรมนี่ก็จะได้ประมาณ
แล้วก็
2-3 ตัวเนี่ยแหละครับผม
ปลากาดำ
แล้วก็ปลาที่ผมตามหามานาน ถึงมันจะตัวเล็กนะครับแต่ก็ มันก็คือปลากาดำ โอ้ไหนอะ
ตัวหนาสิ
นี่ครับ กล้องเปียกน้ำโอเคครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลงานวันนี้ก็ได้เท่าที่ชมกันไปนะครับปลาก็ ส่วนมากจะเป็นปลาสร้อยนะครับแล้วก็สร้อยนกเขา
ปลากระมัง
ปลากระมังวันนี้เรา ได้ปลาที่ผมไม่เคยได้มาก่อนนะครับก็คือ ปลาพรม น้องเฟิร์สก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปลา อีกาดำนะครับ ถึงแม้มันจะตัวเล็กนะครับเดี๋ยวก็มันก็คือปลาอีกาดำนะครับ กาดำผมได้มา2ตัวนะครับก็ปลาพรมได้มา2ตัว น้องเฟิร์สมาได้มาตัวหนึ่งนะครับก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้สนุกอยู่ครับได้ปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยได้ปลาที่ผมไม่เคยได้ด้วย ยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอฝากเหยื่อ ตกปลาจากค่ายอันลัวด้วยนะครับผมก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น เฟิร์สเอาเหยื่อมาให้หน่อยสองคุ้มเลย เนี่ยนะครับผม เหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็น ไฮเกรดซูเปอร์คูณ2นะครับแล้วก็อันนี้อะไรลูก
ตามซากุระ
ตามสุระ360 องศานะครับผสมกัน นะครับผมก็อย่างละครึ่งนะครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมกับน้องเฟิร์สก็ต้องขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีลูก สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ตื่นนอนตี 3ตี 4วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผอบอว่า นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี้ เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มีกบยางกระดี